โคตรตึง ช่วยด้วยเออเออเออ เออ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  เออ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 สู้ตายเรื่องน้อยร้อยเปอร์เซ็นต์นะครับจริง แล้วในที่สุดนะครับหาห้องมาสามสิบนาทีเต็ม โอ้ โห ความสวยช่วยคุณได้ใช่แล้ววันนี้เรามากับผู้เล่นภูคุลินที่สวยเป็นอันดับต้นๆของประเทศไทย น่าจะมีภูลิภูเอ่อน่าจะมีเมนภูคุลินอีกคนหนึ่งที่สวยไม่แพ้กันขอไม่อนุญาตขออนุญาตไม่เอ่ยนามแล้วกันนะ <laughs> ได้แล้วว้าวสามสิบนาทีว้าวซาไซ skill แรกก็มาละซาไซ <laughs> ซาไซ อ่าเสียดไม่ให้กูสักตัวเลย ฮะเฮียอะไรเนี่ย เฮียอะไรเนี่ยกูกูยืนบอกเลยปะกูยืนบอกเลยปะ ให้กูยืนบอกเลยปะเพื่อน เดี๋ยวเดี๋ยวไปแย่งคลิปมึงไงแบบกูกลัวกูกลัวแย่งคลิปมึงกับเพื่อน ไปแล้วไปแล้วไปแล้วแวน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  อ่ะ ไอ้ยาสู้แมมมูไม่ได้เลย เออน่าจะใส่เลปิดจริงๆแหละ รอรอรอผมโตแป๊บนึง ฉลามนั้นชอบงับคุณส่วนผมน่ะชอบคุณงับ แบบว่าผมน่ะลงแลคุณอู้ไม่เคยเป็นมาก่อน วู้ฮู้ วู้ฮู้ วู้ฮู้วู้ฮู้ วู้ฮู้ แล้วก็ลัชเลยไถมีไถเหมือนกัน โอ้สี่สี่ ฮ่าฮ่าโคตรตึง สนุกดีว่ะ เล่นแบบถอดสมองเล่นสนุกดี <laughs> จังหวะนี้แหละ เฮ้ยไอ้ยะฮะเอ้ยแม่งไม่ตาย what the fuck ฮะไปนู่นแล้ว เอ้ยพี่หลามเล่นยากจริงๆเลย มันต้องมีเวลอ่ะ เออแต่ต้องเลปิดจริงๆแหละถ้าไม่เลปิดต้องเล่นไม่ออกเลย ไปเฮ้ยอย่างตึง อ่าผมกด skill ผ่าน เคเคอ้าว ตาย <laughs> ทำไมผมมันไม่มียูอ่ะมันต้องมียูเว้ยไม่มียูเราเก่งเลยนะ โอเคละเราต้องเล่นกับเพื่อนทุกคนตัวเรามันต้องใช้เวลาฝึกนิดนึง รอรอยูก่อนรอยูก่อนฉลามกำลังจะงับละ โอ้โหสบายเลยแต่มงกุฎใส่ไม่คุ้มเลยมงกุฎมงกุฎไม่ดีเลย จริงๆนะมงกุฎไม่ดีเลย เคเค ยา ชา ชา ยายา ยา โอ้ไม่ไม่มีใครตายละ ยามิเนสแลดเฮ้ยสวย อ๋ออยู่นี่สุดยอด อยู่นี่สุดยอด รักอยู่นี่ที่สุด โคตรตึง อ่าผมเล่นอะไรก็ไม่รู้ อ่าผมเล่นอะไรก็ไม่รู้ โอ้โหตายแบบ ต่อให้เราตีแรงแค่ไหนถ้าไม่ดีไม่ได้ยืนตีก็อีกเรื่องหนึ่งวะ ทำแค่ไหน
You can do it!
คือผมไม่รู้จะเอาบัฟไปทำไมผมแค่อยากเวลสามเฉย เฮ้ยพร้อมบวกอะผมอย่างพร้อมอะบอกเลย เคเคโอ้โหอย่างตึงอย่างตึง เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยจริง เฮ้ยเฮ้ย อย่างตึง
The final stretch! You're in trouble!
ช่วยด้วยเออเออเออ เออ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  เออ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 สู้ตายเลือดน้อยร้อยเปอร์เซ็นต์นะครับจริง โอ้โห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 ตายเลยกู เออไงเอาไงฉลามนั้นชอบงับคุณส่วน FallDy นั้นชอบโยนงับ <laughs> อ่าใช่ใช่กดหนึ่งแล้วสองพร้อมกัน ผมผมผมพอผมพอจะทำได้บ้างไม่ได้บ้างอยู่ <laughs> บางทีก็ติดบางทีเออบางทีก็ติดบางทีก็ไม่ติดคุณอ่ะผมผมพอจะแบบได้อยู่ได้อยู่บางครั้งนะ แง่เออโอ้โหนี่ขนาด เล่นให้ทีมแบกอ่ะจริงเล่นให้ทีมแบกนี่มันจะอย่างนี้ที่คุณอาจบอก นี่มันเป็นอย่างนี้ครับมันจะเป็นการพุ่งแบบพุ่งแบบอ่าฟาดลงซ้ำด้วย บางครั้งก็กดติดบางครั้งก็กดไม่ติดผม ถอดสมองเล่นดีก็แย่ละ เออไม่ไม่ใช่ชนะเพราะเพราะว่าเราได้เล็กครับตอนท้ายเราเล่นดี เฮ้ย ไม่ไงไม่ไง ฮ่าฮ่าสู้ตายครับ
Five, four, three, two, one.
Time's up.
ตัวมันมี damage นะ แต่ไม่ใช่เวลาที่เออ ใช่ใช่ คนที่ใช้ชื่อเล่นให้ทีมแบกเจอชื่อนี้ที่ไรหลอนครับ ขนาดนั้นเลย เฮ้ยสุดยอด โอ้โห นี่ได้ความสวยของยูนี่ช่วยแบกเราให้ชนะเลยนะเนี่ย แต่ยูนี่ยูยูไนท์สวยสองสามรอบเลยสองรอบเลยเฮ้ยเป็นไง damage ผมเจ็ดหมื่นไม่น้อยนะครับเนี่ยฉลามนั้นชอบงับคุณ <laughs> โคตรตึงหมายถึงหมายถึงหมายถึงฉลามไม่ใครลิกิ <laughs> ไม่มีประโยชน์ผมไม่มีประโยชน์เลย ใครชอบคลิปวิดีโอคลิปนี้นะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์แล้วก็ subscribe ด้วยนะ อย่าลืมไปดูในเพจ Facebook ด้วยนะ โอเคนะ แล้วเจอกันนะครับผม บ๊ายบายครับ